อ่ะคนต่อไป Kacha ค่ะ
โซ่นี่โซ่ก่อน
ดูรักน้องนะ
โซ่ก่อน
อ๋อโอ้ยน้องเขาก็ฮัลโหล
โซ่
test แล้วนะเมื่อกี้
เชิญครับ
สวัสดีครับโซ่ครับรับบทในเรื่องรับบทเป็นใจครับผม
แฟนคลับช่วยนัดพร้อมๆกันและทีเดียวได้ไหมคะคนละวูสองวูไม่ดู
กรีดพร้อมกันก็ได้ครับ
เราลองอีกสักครั้งหนึ่งไหมฮะโซ่ครับในเรื่องรับบทเป็นใครครับ
อาโซ่
รับบทเป็นใจครับผม กรีดหน่อยกรีดหน่อย ครับผม
อันนี้จะมีแฟนคลับ Kacha เป็นส่วนช่วยด้วยนะฮะช่วยๆกันไปนะฮะ
ต้องให้คิว ช่วยกันไป
ยังไงก็สถาบันเดียวกันอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
character เป็นยังไงครับโซ่ครับใจนี้เป็นคนใช่ฮะโซ่เป็นคนยังไงฮะโซ่ครับ
เป็นคนจริงจังครับ
โซ่เหนื่อยบอกเลย
เป็นคนจริงจังครับแล้วก็ชอบเป็นหัวหน้าครับ
เป็นคนจริงจังและชอบเป็นหัวหน้าขัดกับตัวจริงไหมครับ
ขัดไหมไม่ขัดนะครับเพราะว่า ปกติเป็นคนจริงจังอยู่แล้วแต่ว่าไม่ค่อยชอบเป็นหัวหน้านิดเดียว
อ๋อ คชาจริงใจหน่อย Kacha จริงใจหน่อย
คนจริงจัง คนจริงจังเขาบอกดูได้ด้วยแววตาลองส่งสายตาให้แฟนคลับหน่อยครับ
หนึ่งสองโอ้โห เดี๋ยวนี่ท้าใครตีเนี่ยตาขนาดนี้ แฟนคลับดีใจไหม
จริงจังครับ
จริงจังมันก็จริงจัง
คนจริงจัง